สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณค้ามาชมรีวิวกันต่อนะจ๊ะ ต่อด้วย bodysuit ป้ายค้าน้ำเหลืองนะจ๊ะ BB-297 นะคะ ตัวนี้ bodysuit นานแล้วที่ไม่ได้เปิดเนาะอ่ะเดี๋ยวเราเอามารีวิวกันสักหน่อยหนึ่งรีวิวตัวเดียวจบ รีวิวกันสักหน่อย สักหน่อยสักหน่อยสักหน่อย ขอแชร์แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เฮ้ยโอ้ยง่วง โอ้เน็ตไปหยัง เน็ตเป็นอะไรแล้ว เน็ตก็เปิดอยู่นะ เอาเน็ตเป็นอะไร เน็ตเป็นอะไร อ่ะคุณลูกค้าเดี๋ยวค่อยแชร์ที่หลังก็ได้มา อันนี้นะคะจะเป็นแบบชุด bodysuit นะจ๊ะตัวนี้เป็นงานเกรด A นะผ้าค่อนข้างใหม่ ผ้าค่อนข้างใหม่เลยนะจ๊ะรุ่นนี้ ป้ายนี้เขาจะเป็นป้ายที่ค่อนข้างโอ๊ยทำไมเหมือนตัวเมื่อกี้เลย อ๋อคนละสี ป้ายนี้จะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างขายดีนะจ๊ะ bodysuit นะคะรีวิวจะส่งให้ฟรีรับเป็นรถ300นะจ๊ะคละแบบมาเลยนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าคละแบบคละไซส์มาเลย น้องงูน้องงูน้องงู ว้าวว้าวว้าว คอเต่าก็มานะจ๊ะ เตรียมตัวต้อนรับหน้าหนาว <laughs> หน้าฝนยังร้อนแผดเผาอยู่เลยเนาะ ซาร่านะคะ อันนี้ซาร่านะ งานก็จะคละแบบมาเลยโอ้งานก็จะปนแบรนด์มาเลยนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า คละแบบปนแบรนด์มาเลย ว้าว อันนี้ข้างหน้าเรียบร้อยนะ แต่ข้างหลังคือแบบ สาวแซ่บอะ ขอโกยข้างล่างหน่อยแล้วกันนะ อันนี้ของ Forever นะจ๊ะ อันนี้ห้อยป้ายมาเลย ตัวนี้เป็นงานเกรด A นะคะ จะถามว่ามีเปื้อนมีตำหนิไหมมีนะจ๊ะ เป็นธรรมดาของงานมือสองนะจ๊ะ อันนี้ก็จะพูดบ่อยๆ เพราะว่า งานมือสองอะเนาะ ว้าว พวกงาน Forever เยอะนะ พวกงานบริสุทธิ์อะ Zara Forever อันนี้น้องสีตกนะจ๊ะ ไปดูดสีคนอื่นมา พวกงานบอดี้สูทมันก็จะคล้ายๆพวกงานเสื้อยืดเสื้อแฟชั่นนะคุณลูกค้าเนาะ ใส่ได้ปกติ ใส่พวกกางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ย มันก็ได้หลากหลายแนวเลยนะลูกค้า มีทั้งแบบแนวแบบ เรียบร้อย สวยๆ เซ็กซี่นะคะ กระสอบนี้ เดี๋ยวดูก่อนนะ แนวเซ็กซี่เซ็กซี่น่าจะอยู่ข้างล่างข้างล่างอุ้ยน่ารักอะ สีชมพู โหเสียดาย น้องสีตกอะ น้องโดนสีตกใส่ น่าจะเอาไปทำความสะอาดได้หรือเปล่า ว้าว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  แก๊ปแก๊ปแก๊ป สีขาว โอ้ อันนี้ห้อยป้ายมาเลยนะจ๊ะ น้องโดนสีตกใส่อีกแล้วอ่ะ มันเป็นสีขาวอ่ะ ขอดูข้างล่างข้างในในดูสิ อันนี้น่ารักมากเลย รหัส BB-297 นะจ๊ะ bodysuit นะจ๊ะ ครับแบบคลาสไซส์มาเลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋า โอ้ตัวนี้น่ารักนะ เซ็กซี่เซ็กซี่เซ็กซี่เบาๆ อ่ะคุณลูกค้าจ๋างานก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะตัวนี้นะคะจะเป็น รหัส BB-297 เนาะ bodysuit นะคะ bodysuit แบบ plus size มาเลยนะคะ45 กิโลจำนวนตัวเดี๋ยวนับให้ทีหนึ่ง รีวิวจะส่งให้ฟรีรับเองลด300จ้า สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าคนสวย พี่ตั๊กอยากได้ค่ะอยากได้ค่าขนมกี่บาทบอกมาบอกเลขบัญชีมาเดี๋ยวโอนตังให้ ประมาณนี้เลยนะจ๊ะก็จะประมาณนี้เลยฝากไว้ด้วยนะคะ BB-297 นะคะ BB-297 นะคะตัวนี้45 กิโลจำนวนตัวเดี๋ยวนะให้ที่รีวิวจะส่งให้ฟรีรับเองลด300นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจด้วยค่ะขอบคุณค่ะ